สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมมีรถบ้านมานำเสนอนะครับผมคันนี้เป็นรถบ้าน อ่าปี สองพันสิบ นะฮะคันนี้เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะครับผม เป็นรถบ้านแท้นะครับผมไม่ใช่รถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับคันนี้ผมตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้เป็นป้ายร้อยเอ็ดแล้วนะครับผมนะพอดีป้ายมาถึงแล้วแต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับผม คันนี้เป็นป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับ เป็นรถบ้านนะครับผมคันนี้ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับคันนี้ อ่า ก็ภายในประมาณนี้นะครับผมอาจจะ มืดนิดหนึ่งนะครับผมนะเนื่องจากว่ากล้องผม อ่า จับภาพไม่ค่อยได้แล้วนะครับผมนะ ช่วงนี้ขายรถไม่ได้ก็ไม่มีเงินซ่อมโทรศัพท์นะครับผมก็ ก็เลยต้องขออนุญาตถ่ายคลิปแบบนี้ให้พี่น้องชมก่อนนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้นะครับผมตั้ง อ่าตั้งดาวที่ สองหมื่น บาทนะครับผม ลูกค้าเครดิตดี นะครับลูกค้าเครดิตดี นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษร้อยเอ็ดนะครับผม อ่ายโสธรสารคามนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับผม ดาวสองหมื่นบาทงวด สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ งวดนะครับผมคันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตไม่ดีก็อาจจะใช้เงินดาวเยอะนิดหนึ่งนะครับผม นะครับเป็นรถบ้านนะครับเอาติดนะครับสองพันสิบนะครับผมปีห้าสาม เป็นเครื่องพันแปดนะครับอันนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผม นะครับเกียร์นิ่มมากนะครับผมเกียร์นิ่มมากนะครับ เป็นรถบ้านนะครับผมนะฮะเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับผม คันนี้ไมล์ที่แสน อ่าแสนหกหมื่นกิโลนะครับผมไมล์แท้เลยนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีรถไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมรถเดิมนะครับหน้าหลังเดิมไม่มีน้ำท่วมนะครับคันนี้ นะครับดาวสองหมื่นบาทงวด สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ งวดนะครับผม มาชมรถได้ที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม นะครับ เป็นป้ายจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมนะฮะถ้าหากท่านใดที่ มองหารถใช้ในครัวเรือนก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นตัว G นะครับผมคันนี้มีถุงลมนิรภัยซ้ายขวา นะครับ เบรก เอ บี เอส ดิสสี่ล้อครับผมคันนี้ นะครับ นี่นะครับผม สนใจก็ ทักมาก็แล้วกันเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับผม นะครับเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับ ภายในกุ่นๆเลยหอมๆนะครับผม กุญแจรีโมทสำรองสามลูกนะครับคันนี้ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อนะครับผมดาวสองหมื่นบาทนะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามนะดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม มีคนถามว่าดูรถที่ไหนนะฮะดูรถที่บ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ